เหมือนกันนะ ก็คือจมทม ใช่ไหม จมทมนี่รู้สึกดีนะ
ครับผม
แบบในชีวิตจริงแบบเฮ้ย
โอ้โหเลียวมากพี่
ไอ้ทอมมี่ให้เรียกมึงว่าไอ้ไอ้โซนไหมเนี่ยทำอยู่ข้างนอกก็ต้องก็ทำเหมือนโซนก็เลยพูดแบบนั้นไปนะฮะ save life ครับ save life ครับ
เดี๋ยวนี้พี่ทอมมี่คุยกับผมก็ปกติเรียกผมเรียกไอ้นัทไอ้นัทนัท แต่ถ้าคุยกับพี่จิมมี่ก็เรียก จิมมี่จิมมอย เสียงสอง
เออใช่ป่ะแบบเฮ้ย
ก็เราก็
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ไม่
อืม
ไม่ได้ถ่ายอยู่นะหรืออะไรอย่างเงี้ยเฮ้ยแต่มันเอาอาจจะแบบว่าเป็นบทบาทที่ซึมซับเข้าไปในสายเลือดไปแล้วนะฮะ
ครับผม character ไงมันแบบ
ใช่
อยู่กับ character มานานก็เลยมันก็เลย
อืม
มันก็มันก็คือความจริงนะครับทุกคนธรรมชาติครับ
ก็เลยติดมาใช่ไหม ใช่
ครับผม
และความลนด้วยนะความลนนี้ก็ติดมาเหมือนกันนะโอ้โห
ใช่ใช่ใช่พี่ทอมเคยบอกผมอยู่ว่าแบบ
แต่ความเหงื่อเยอะ
รู้สึกว่าซึมซับ character ซนมาเยอะมาก พี่ทอมเคยเล่าให้นัทฟัง
ครับ เออโอเค
โหแต่เอาจริงแบบผมคิดถึงพี่ทุกคนเลยอะไม่ได้เจอเลยครับ